หนุ่มบิ๊กอยู่นะครับ
จาก
อืม
ของขวัญเตรียมมาแล้วนะครับ
วันเกิด
จากมันเกิดไผ
นี่ก็ป้าสานะคะ
เราเซอร์ไพรส์หนุ่มบิ๊กนะครับ
เนี่ยบ่มีเลยตอนนี้
ส่วนบาวนุนั่งอยู่ค่ะกำลังซึม
โอ้นางขางเค้กเลยครับคุณนะเค้กกองขาวๆเอาเค้กมาเบิ่งนะเค้กมาเบิ่งนะอุ้ย
นี่เด้
โอ้หนัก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 
นะ
ๆโอ้
หาซื้ออ้อมประเทศ
เพื่อสิได้สิ
อืมสุว่าสิได้
สวัสดีหนึ่งค่ะหนึ่งท่านนะคะ
โอ้แฮป
นี่นะคะ
เข้ามาแล้ว
บีดีบิ๊กนะครับนี่ครับ
หมูกระทุหมากระทุเอ้ย
แวบแวบค่ะ
แม่สานะครับจัดมาให้
หมูกระทะนะคะ
เข้ามาสองท่านแล้วนะคะมา
มาเด้อ
มาป้ามาป้า
มามาป้าแตนมา
น้อยไปกินเอาอิ่มแล้ว
โอ้นะ เอา
เค้กเค้กเค้ก
เอาว่าเป็นเนื้อหมู
มีเค้กด้วย
นั่นเด้
มีเค้กด้วย
อันนั้นเทียนนะ
นี่ครับ
นี่นะคะป้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังก็มีของมีเค้กน้ำบาน
เอาวันเกิดเนาะ
เฮ้ย
วันเกิดด้วยวันเกิดด้วย
ตรงนี้เนาะ
เกิดน้ำไหนเกิดมาได้ไหน
อ้าวแตนงงแตนงง
เกิดมาแต่ไสผู้นี่
ฮะ
กอไผ่
เกิดมาได้ไหน
กอไผ่
ว้าวยากป่านนี้จะ
กอไผ่
แมน
เกิดมาแต่ไส
ซ้ำพ่อมันนี้ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันนี้วันเกิดเพิ่น
เอ้ย
เป็นคนบ่
แมนแล้ว
เป็นคนมือเดียวอื่นเป็นอยู่บ่
สุขสันต์วันเกิดน้องบิ๊กว่าสันสวัสดีเพื่อนนะแม่
นี่ มาแล้วยู
ครับ
ไอ้ลูกว่าได้กินดอก
เสีย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเชียงใหม่เจ้าว่าสันสวัสดีครับ
นี่นะอ้วนอ้วนนะเท่านะบ้า
สวัสดีค่ะ
คำแรกนะคะ
เอาน้ำจิ้มด้วยสันแม่
อาโนะนั่งข้างไอ้
เดี๋ยวให้นุเอาเค้กให้บิ๊ก
คนไปแห่ง
จอยเขาก็สิว่าจอย
แล้วจังทายคลิป
ตันจะลือจะลือเสือเสือแล้วเนี่ยได้สิ
คำแรก
เอา
มา
อ่ะ
มาเด้อ
เอาแม่ตัดหน่อย
แม่เราไปสักรวมกัน
มันเอาซ้ำซ้ำซากแยกเลย
โอ้ยพี่เศษตับมาให้พ่อมึงได้
มันต้องสักแยกขา
เอาหนูมาแล้วนะครับ
เอาน้ำ
เอา
กล้องหนู
ก็พอหนึ่งเอายังไป
จิ้มหวานมาให้แม่
อันใดน้ำจิ้มหวานบ่หวาน
ก็
อันที่แดงๆนะ
โอ้
นั่งเบิ่งข้าวถ่ายมัน
ย ตัวนี้บ่หวานเนี่ย
เอาอยู่บ่มักทั่วเท่านั้น
มันจะรู้แล้ว
อาลุงเสือ
มักทั่วไว้เนี่ยเอาทั่วลวกนี่
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ด
จ่าเอ็มไม่กลับเหรอกลับค่ะ
กลับครับเดี๋ยว
กลับค่ะ
เป่าเป่าเค้กเป่าเค้กก่อน
จานมาดูอีก
อ่าเป่าเค้กวันเกิดให้บิ๊กก่อนนะคะ
ครับ
มันมาบอก
เอาบ่นก
ว่านกับย้อนหลังให้เบ้านูแล้ว
อหย่าง
โอ้ย อันนี้เพชรบิ๊ก
ผู้ใดเอามานี่จานอันนี้
เอาไว้ก่อน
จานนี่ผู้ใดเอามานี่
แม่
เขาเขาเจ้าซื้อเอามาไว้ใส่ส่วน
นึกว่าถามว่าเอาออกมากินอันนี้ อันนั้นแม่บ่รู้
โอ้นี่
เพื่อน
บิ๊ก
นะเค้กเค้กเค้ก
เพื่อนล้างแล้วเพื่อนก็กลัวไว้นี่นะ
อันนี้ไม่ใช่หวานนะนี่ เพชรนะนี่
เอามาใส่ในหน่อยหนึง
แม่นอยู่บ่ป่า
เปลี่ยน
แม่นบ่เพชรบ่เอามาผสมหน่อย
แมนเอาไปเลย
มาผสม
แต่ว่าหวานนี่ก็เพชรแล้ว
ครบจักปีเนี่ยบิ๊ก
สิบเจ็ดปีครับ
เอาผสมบ่
อืมสิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับ
เอาหนูเอา
ปากเพชรแล้ว
ตอนนี้
อิหยังนะใส่แล้ว
หนุ่มบิ๊ก
เอาตัวหวานน่ะมา
อ่ะมนมนมน
เอาที่ใส่ในแม่
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
มาครับน้ำมนต์
น้องบิ๊กวสันบิ๊กสุขสันต์
บิ๊กยังมาพี่ให้น้ำมนต์นั่ง
น้ำมนต์
วันเกิดน้อง
ใกล้แม่
ก็มากินนะคะ
บิ๊ก
เทใส่ในจังหน่อย
มันมนยืดเส้นยืดสาย
เอาเอานั่นแหม่น้ำจิ้มหวานนะแม่
น้ำมนต์นั่งนี่ก็ได้น้ำมนต์
น้ำมนต์ขอยืดเส้นยืดสายกันนะครับ
birthday จ้าน้องบิ๊กวสันบิ๊กถ่ายคลิป
น้ำจิ้มนั่น
เอาให้อีแม่เทใส่
หน่อยเด้อ
เอามาเที่ยวกันเลยหรอก
เทแล้วแม่เทแล้วเอาไปเลย
เอามา เอาน้ำจิ้มหวานนะมา
เอา เอา
ก็นั่นละแบ่งเอาอันนี้เพชรอันนี้เพชรบอก
แม่เอา
เอามาส่วนถ้วยนะ
เขาว่าเอาอันนี้มันเพชรนะ
หาแก้วเอง
เอาตัวหวานมา
หิวน้ำไงอ่ากินน้ำหวานนะครับน้ำมนต์
แบ่งเอาเอาแบ่งเอาแหละเอามา
ก็บอกว่าเทใส่เทใส่ผสมก็ยังวะ
อืมเพราะว่าแม่ว่ากินเผ็ดจ่าเอ็มยังไม่กลับเหรอยังค่ะ รอเป่าเค้กเอ่อวันเกิดบิ๊กก่อนนะคะ
โอ้ยการปีดเฮ็ดบ่บาดนี่
เอาเอายับผ่อนน้ำมนต์เอา
บิ๊กมาถ่ายคลิป เดี๋ยวหาน้ำมนต์กินก่อน
เอา เอา
สวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบท่านนะคะ
ยับเข้ามาพี่ โอ้จาน
ดันดันนะคะดันดันสวัสดีค่ะป้าสาสวัสดีค่ะ คุณนัน Channel นะคะ
ภาษาไลฟ์สดอยู่นะครับ
จ่าอาร์ตกลับแล้วเหรอกลับแล้วค่ะ
ยงยุงกำลังจ้วงเอาจ้วงเอาครับ
ยังเข้ามาอีกก็ได้นะมอน
จ่าอาร์ตกลับแล้วนะคะ
ย่างย่างให้น้องมันสุกเอา
อาร์ตกลับไปเข้าเวรครับเข้าเวรมีภารกิจ
นี่น้องขยับเข้ามานี้นี่มาใกล้ๆหม้อนี่หันเข้ามาดีๆน้ำมนต์
นกปากว่าจริงเลยนกยุง
เออนั่นแหละนั่งใกล้พี่บิ๊กนั่นแหละ
บ่ปากว่าตีนกินก็ละเห็น
จิ้มหวานนะยำมาให้น้ำมันต์
อามนครับมนมาแล้ว
มันบ่ค่อยมีเนื้อ
สุขสันต์วันเกิดจ้าน้องบิ๊ก
มันมีแต่เครื่องใน
ลูกชายสองคนบอกภาษาใช่แล้วค่ะ
ต้องรีบอาบน้ำ โอ้ย
อืม
สองคนนะคะ นุเป็นคนโตนะคะ
น้ำจิ้มเผ็ดเอาตัวนี้
นี่นะคะนาคือกันอยู่บ่
เอาลง
มีทั้งหวานทั้งเผ็ด
สองคนนี่นาคือกันบ่
อร่อยนะคะ
เนื้ออยู่ไสเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดน้องบิ๊ก
มาค่ะ FC
บ่มีหยังวะมีแค่นี้แหละ
โอ้
โอ้ย มีแต่จังซี่ล่ะ
กินโลดนะ
ก็เอาหมูแหละมา สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะน้องบิ๊ก
เขา
คือ
ตัวนั้นท่านได้เปิดอยู่
อิหยังคืออยู่จ้าว่าซั่นบิ๊กเขาว่าเอ่อน้ำมนต์กับบิ๊กนาคือกัน
อ้าว คนละคนเด้พี่เด้พี่พี่
ต้องเบิ้งนุเบิ้งนุแพนมาหาหน่อย
คือโอมว่าซั่นเพิ่นว่าคือโอม
โอ้กล้องขากล้องไม่นะ
อ๋อ คือโอมบ่แม่นคือน้ำมนต์เนาะ
หาทานเลย งานแรกนะครับ ขากล้อง
สวัสดีค่ะนี่ออกใหม่เลยเด้นี่ เอาคือหมุนบ่ไปสู
คลายคลาย
เขา
นี่บ่
เนาะ
คลายน็อตคือคลายน็อตนี่ไหม
อ๋อคลายจังไดอ๋อ นี่ใช่ไหม
บ่แม่นตัวนั้น ตัวนี้
น้องบิ๊กน้องโอม น้องมนหน้าคล้ายกัน โอ้คล้ายกันสามคนเลยบาทนี้
อืม
บ่าวนุกับน้องบิ๊กเกิดเดือนเดียวกันใช่แล้วค่ะ นุเกิดวันที่สิบสามนะคะ บิ๊กเกิดวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
สุกแล้ว
เป็นยังก็ทูยูน้องบิ๊ก
สุกแล้วนะครับ
คุณ คุณนึงไปต้องคุณดิ
อืมกัน
หมอนุ่ม
อ่าหมอหนุ่ม
ไปย่างไหน
กินน้ำกันหมอหนุ่ม
เพิ่นแลนไปต้องคุณ
ถ่ายคลิปจากคลิปนี้ถ่ายคลิปลงจากคลิป
เออเพิ่นแลนออกไปต้องคุณ
เอากินได้ป้าจะว่าแต่น้ำ
ด้วยค่ะน้องบิ๊กโอ้ยภาษาอังกฤษมาภาษาอ่านบ่เป็นบัดนี้ป้าแตนไม่ไม่มากินเลยว่า
เพิ่นแลนไปข้างนอกคนเมื่อกี้นี่
ป้าแตนอิ่ม
ซั่น
ป้า
ข้าว
ป้า
จะ
แล้ว
แตนเพิ่งกินข้าวอิ่มไปนะคะ ก็ให้น้องน้ำมนต์มากิน
พี่โอมแม่มา
เพิ่นได้อันนั่นของตาสั้น
แทนนะคะ สวัสดีสองร้อยท่านนะคะจ้า
นี่นะคะ
ดันดันนะคะ ดันดันให้ได้พันไลค์เด้อพี่น้องเด้อน้องบิ๊กเออเดี๋ยว
เออ กินแต่น้ำหวานเนาะคุณ
เปิดฟ้าออกแล้วนะนี่
น้องบิ๊กลูกชายภาษาเห
หึ
คุณอะไร
รอสุขสันต์วันเกิด
ยังมา
เบิ่งเด้
นะ
สู่
อเบิ่งเด้อ
เป็นลูกที่ดีและเชื่อฟังพ่อแม่นะว่าสันใช่แล้วค่ะ
ไม่น้ำมนต์นะ
โอ้ปลาใหญ่มาก
สวัสดีค่ะคุณแม่จูนสวัสดีนะคะ
หนูปลาใหญ่มากนะครับมนบอก
ป้าค่ะกิน
หนูไปไปเตะบอลซ้ำบ่
อันนี้ออก
กินเนื้อย่างไม่เคยพบไม่เคยเจอ
โอ
ฮะ
้
นี
มันให่ญ่มากเลยใช่ไหมครับ
อันตับนะบอ
ป๋าว่าสั้นมันบอกว่าป๋า
บอ
กินเนื้อย่างมันไม่เคยพบไม่เคยเห็น
เออปลากับตอนใหญ่อันนี้
ป๋าตอนใหญ่
ไม่เคยพบไม่เคยเจอว่ามันใหญ่ขนาดนี้
ส่วนมากมันมีแต่พวกอันนี้เนาะ มันบ่ค่อยมีเนื้อ
นุ
เอาอัน
นุเอาทบหนึ่งเลยนะว่าแนวไหน
อ่ะ
<laughs> คือสายหัวลุยลุย
เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวก็รู้กัน
สายหัวลุยลุย
อีกไม่นานนะครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณนะคะ กดให้แล้วคุณอารี น้องบิ๊กขาวน้องนุดำว่าสันโอ้จากเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยกับลูกพ่อแม่เดียวนี่ล่ะค่ะ
อ่ะ
ตากแดดหรือโน
อืม สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องบิ๊กค่ะ ขอบคุณนะคะคุณนัน
อร่อยไหมครับน้ำมนต์
Channel ค่ะ
อร่อยไหม อร่อย
มีความสุขมาก ๆ จ้า ค่ะ โอ้นานเดือดเทเด้ถ้าระวังด้วย
เอาลุงเสือ
เอาก่อนเลย
เอาอีกแล้ว
ก่อนหลังอีกแล้วลุงเสือนี่
ผมยังเอาเอาเลย
มวยยกหา
เฮ็ดมันบังหมูกินเท่าไหร่
เก็บตกมันบอก
เหลือแต่ไล่ถ้วยแล้ว
ลุงเสือมักเก็บตก
เห็นบอลพอเนี้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะน้อง
พอเนี้ยช้าแล้วไปหาเฮ็ดแล้ว เราไปตัวเฮ็ดแล้วหมก
เอาผักไหม
บิ๊ก
เขาน่ะ
อยากกินด้วยค่ะภาษามาค่ะมาสุขสันต์วันเกิดนะน้องบิ๊กค่
อืม แซ่บป่ะครับ
อร่อยค่ะ
ะ
ไม่คุยกับใครนะคะตอนนี้หิว
มีความสุขจ้า ขอบคุณนะคะ คุณป้าเพียร
มันกินเยอะนะมน กินหลาย
ขีบให้น้องแล้วเนี่ยขีบเฮา
พี่โอมไม่เห็นมา
อืมผมบ่กินอิ่มเขาวแล้วว่าซั่น
โอ้ยพูนนะเพิ่นนั่นบ่อยากรู้จัก
เว้นกิน
ๆว่าได้ดวลปิงปองกับน้ำมนต์เลยว่ะอาทิตย์เนี้ย
เพิ่น
อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเราจะกิน
บิ๊กหล่อกว่านุว่าซานหล่อหล่อคือกันค่ะ แต่ว่าคนละแบบเนาะค่ะเนาะ
หมูกระทุก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
น้องโอมไม่มากินน้องโอมก็กินข้าวอิ่มนะคะ
subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
น้องโอมอิ่มเพิ่งกินข้าวอิ่ม
หูจักเกี่ยวบอกเขาว่าดำแต่มีเสน่ห์
อืม
นี
ว้า
่
หล่อคนละแบบค่ะหล่อคือกันค่ะ น้องโอมแตกเนื้อหนุ่มแล้วค่ะ ก็ประมาณสิบห้าปีแล้วบอกโอม
จะสิบห้าปี
ทุกคนกินหรือเปล่าถ้าไปทาย
ถ่ายก็ให้บาทนี้
อ๋อยี่เลยเนี่ย
เดมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
บิ๊ก
อันนี้
ครับผม
มาแล้ว
มันจังสีบ่มันใช้ไฟที่ห่อน
แจ๋ว
สุดยอดครับ
ใช่ป่ะ
อ่าฐาน
ใช้ไฟนี่คือห่อนเนี่ย
ขออวยพร
Happy Birthday น้องบิ๊กนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะคะขออวยพรให้น้องบิ๊กเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
คลิปนี้ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวกินก่อน
ขอบคุณค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะ
กินก่อนเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ภาษาผ่านชม